เมื่อมองต้นไม้ และภูเขา เราจะเห็นความแตกต่างกัน ภูเขา แต่ละ เทือกแต่ละแนว มีขนาดแตกต่างกัน ต้นไม้ ก็มีลักษณะขนาดที่ไม่เหมือนกัน พอเรามองย้อนมาที่คนก็คงเป็นลักษณะแบบเดียวกัน คนเรานั้นมีความแตกต่างกัน ทั้ง ความเฉลียวฉลาด ทั้งอำนาจวาสนา ทั้งยศถาบรรดาศักดิ์ ทั้งฐานะความยากดีมีจน ความสงสัยอย่างนี้ เคยเกิด กับมานพคนหนึ่งชื่อว่าสุภามานพบุตรโตทยพาม สุภามานพบุตรโตทยพามเกิดความสงสัยว่า เหตุไฉนคนในโลกนี้จึงมีความแตกต่างกัน บางคนรวย บางคนจน บางคนโรคมาก บางคนโรคน้อย บางคนอายุยืน บางคนอายุสั้น บางคนโง่ บางคนฉลาด บางคนสวยงาม แต่บางคนขี้เหร่ บางคน มียศตำแหน่งสูง บางคนไม่มียศตำแหน่ง ไปทูลถามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสบอกว่า กัมมังสเตวิภชติ กรรมย่อมจำแนกสัตว์ทั้งหลายให้แตกต่างกัน นั่นหมายความว่า คนเราที่มีความแตกต่างกัน จะอายุยืนจะอายุสั้น จะโรคมากจะโรคน้อย จะโง่จะฉลาด จะร่ำรวยจะยากจน ทั้งหมดทั้งมวลนั้นเป็นเพราะผลจากกรรมคือการกระทำ ของแต่ละคน การกระทำของแต่ละคนนั้นอาจจะส่งผลมาจากการกระทำในอดีตบ้าง การกระทำในปัจจุบันบ้าง ผสมผสานกัน เมื่อพูดถึงเรื่องกรรมนั้น กรรมแปลว่าการกระทำ การกระทำนั้นมี3ทาง ทางกายเรียกว่ากายกรรม ทางวาจาคือการพูดเรียกว่าวจีกรรม ความคิดทางใจเรียกว่ามโนกรรม การทำความดีเรียกว่ากุศลกรรม หรือว่าบุญ การทำความไม่ดีเรียกว่าอกุศลกรรม หรือบาป เพราะฉะนั้นการกระทำที่เป็นบุญเป็นบาป การกระทำที่เป็นความดีความชั่วนั้น อยู่ที่เหตุของการกระทำ การกระทำอะไรก็ตาม ถ้ามีเหตุมาจาก ความโลภ ความโกรธ ความหลง การกระทำนั้นๆถือว่าเป็นอกุศล เป็นบาป ส่วนการกระทำอะไรก็ตาม ที่มีเหตุมาจากความไม่โลภ ความไม่โกรธ ความไม่หลง มีเหตุมาจากความเมตตากรุณาความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คนอื่น การกระทำเช่นนั้นถือว่า เป็นกุศล เป็นบุญ เพราะฉะนั้นบาป หรือบุญนั้นจึงมีผลที่แตกต่างกัน บาปนั้นมีผลเป็นความทุกข์เป็นความเดือดร้อน ส่วนบุญกุศลคุณงามความดีนั้น มี ผลเป็นความสุขเป็นความเจริญ รุ่งเรือง เพราะฉะนั้นคนที่ต้องการความสุข คนที่กลัวความทุกข์นั้น ก็ต้องพิจารณาถึงเรื่องบุญเรื่องบาป พิจารณาถึงเรื่องกรรมคือการกระทำ เพราะความชั่วหรือบาปนั้นเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ความเดือดร้อน เหมือนที่เคยตรัสถามเด็กกลุ่มหนึ่งที่กำลังจับปลา ว่าเธอกลัวความทุกข์ไหม เธอเกลียด ความทุกข์ไหมพวกเด็กก็ตอบว่าเกลียดความทุกข์ ไม่ชอบความทุกข์ พระพุทธองค์ก็ตรัสสอนว่า ถ้าพวกเธอเกลียดความทุกข์ กลัวความทุกข์ ก็อย่าทำบาป เพราะบาปนั้นเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ความเดือดร้อนที่ตรัสว่า ทุกโขปาปัสสะอุจโยการสั่งสมบาปนำทุกข์มาให้ แต่การทำความดีนั้นเป็นเหตุให้เกิดบุญความสุข ดังที่ตรัสว่าสุโขปุญญสะอุจโยการสั่งสมบุญนำความสุขมาให้เพราะฉะนั้นเราต้องการความสุข ก็ต้องสร้างบุญกุศลคุณงามความดีกรรมก็จะลิขิตชีวิตเราให้มีความสุขความเจริญ ขอเจริญพร